อ่าคืออันที่จริงเนี่ยผมกะว่าผมจะไม่อะไรแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ยผมได้ดูเรื่อง Black Widow นะครับจากของทาง Disney Plus นะฮะ ซึ่ง ด้วยความที่ว่าผมเป็นเป็นแฟนที่ชื่นชอบ Marvel อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ติดตามเกือบทุกเรื่องนะครับ ศึกษาในเรื่องราว อ่านรีวิว อ่าน spoil อะไรทุกอย่างหมดแล้วนะครับ และหนึ่งในนั้นเนี่ยเรื่องของ Black Widow เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมเนี่ยเฝ้าติดตามแล้วก็เฝ้ารอคอยมาตั้งนานนะครับ จนในที่สุดเนี่ยผมก็ได้ดูในช่องของ Disney Plus ด้วยความที่เรากำความคาดหวังเอาไว้ ซึ่งมันก็เป็นความผิดของผมเองนะครับที่ดันคาดหวังมากเกินไปนะครับ ถามว่า พอหลังจากที่ดูเรื่อง Black Widow เข้าไปแล้วเนี่ยจนจบแล้วนะครับ ความรู้สึกแรกของผมเนี่ยอ่ามันมันไม่ได้ตรงตามที่เราคาดไว้แน่นอน แต่ก็ไม่คิดว่าตัวร้ายหรือในเรื่องของบทแอคชั่นโอเคแอคชั่นเนี่ยมันอาจจะดีครับ แต่เพียงแต่ว่า Taskmaster Taskmaster ไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ Taskmaster ผมจำไว้ได้ดีเลย มันเป็นตัวร้ายที่ปรากฏตัวออกมาจาก teaser หรือ trailer ตัวอย่างในตอนแรกถูกไหมครับ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีการโชว์ศักยภาพของมันว่าเฮ้ยไอไอเจ้า Taskmaster เนี่ยมันมีความสามารถในการลอกเลียนแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นการลอกเลียนแบบการยิงธนูของฮอกอายนะครับ หรือว่าศิลปะการต่อสู้นะครับ ซึ่งถ้าจากที่ใครที่ดูมานะครับ เราจะสังเกตเห็นถึงชิปโปรแกรมนะครับที่ฝังเอาไว้ที่หลังหัว น่าจะเป็นชิปโปรแกรมของ Black Widow ซึ่งมันก็มีความสามารถในการเลียนแบบการต่อสู้ของ Black Widow ถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยคืออยากจะบอกในความในใจว่าไอ้เหี้ย มึงอ่ะเปิดตัวมาซะอย่างเท่เลยนะเว้ย คือเปิดตัวในตัวอย่างมาซะอย่างโคตรเท่เลยแล้วกูชอบมากด้วย ตอนแรกเนี่ยมีการมโนกันไปเลยว่าเฮ้ยแม่งยิงธนูเนี่ยน่าจะเหมือนฮอกอายหรือเปล่า เอ้ยหรือว่าใครที่แบบแฝงตัวมาอาจจะเป็นตัวที่เรารู้จักหรือเปล่า ซึ่งผมอ่ะถามว่าคาดหวังไหมคาดหวังนะ ว่ามันอาจจะเป็นฮอกอายหรืออาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับ ที่เราเปิดตัวมาเราอาจจะต้องว้าว แต่คือความจริงแล้วพอพอเราดูบทเนี่ยถามว่าบทมันดีไหม มันดีนะครับ เพียงแต่ มันไม่ว้าวอ่ะ เออ ก็ก็ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน คนอื่นอาจจะสนุกนะครับผมผมเข้าใจ ปกติผมเป็นคนที่ดูหนังแล้วแบบว่า ผมค่อนข้างปล่อยวางนะ เวลาดูอะไรเนี่ย ไม่ว่ารีวิวเขาจะแบบเฮ้ยไอ้นี่บทมันลึกนู่นนี่นั่น ไม่ค่อยสนุกยังไงก็แล้วแต่ ผมดูอ่ะผมสนุกนะ เพราะว่าผมอ่ะค่อนข้างอินง่ายไปกับหนัง แต่พอผมดูเรื่องเรื่อง Black Widow เนี่ยครับ มัน มันไม่ตอบโจทย์ถึงขั้นอินขนาดนั้นอ่ะ จะพูดยังไงอ่ะ มันไม่สุดอ่ะ เอาง่ายๆ มันไม่สุดอ่ะ พูดพูดได้แค่เนี้ย โดยเฉพาะไอ้ตัว Taskmaster เนี่ยผมโคตรหงุดหงิดเลย แม่งคือแบบ คือเอามาทำเชี่ยอะไร ไม่เข้าใจ คือตอนแรกแม่งก็ตามล่านะตามล่ากันแบบโหโคตรเท่เลยโคตรมันเลยตามล่าถึงแบบยิงธนูจนแบบว่าระเบิดรถระเบิดอะไรอย่างนี้มีการเหวี่ยงเอ่อเหวี่ยงโล่อะเหวี่ยงโล่เหมือนกัปตันอเมริกาคิดดูดิเออคือนั่นก็คือความสามารถของการก๊อปปี้ของมันถูกไหมถึงขั้นว่าแบบเออพวกนาตาชาพวกพี่น้องอะไรของเขาต้องเสียเลือดเสียเนื้อแต่แบบไอสัตว์เอ้ย แม่งจบง่ายแบบตอนสุดท้ายแม่งคือแบบมาเปิดเผยอะเนาะด้วยความที่อ่าอันนี้ผมต้องบอกบอกก่อนว่าผมพูดกับคนที่ดูแล้วนะอันนี้ต้องขอพูดไว้ก่อนนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูปิดไปเลยนะซึ่งผมก็เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยน่าจะดู Black Widow กันมาแล้วแหละคือแบบ ไอ้เหี้ยเอ้ยสุดท้ายก็คือเป็นการเฉลยที่แบบเออมันมันคือลูกสาวของตัวร้ายเนาะผมจำชื่อตัวร้ายไม่ได้แต่มันคือลูกสาวของตัวร้ายที่นาตาชาเนี่ยทำภารกิจสุดท้ายก่อนที่จะขอเข้าไปที่องค์กรหรือหน่วยชิลถูกไหม แล้วแบบมันจะต้องระเบิดเพื่อจัดการตัวร้ายตัวนี้แล้วแล้วแล้วคนคนนี้ก็คือลูกสาวของเขาถูกไหม ซึ่งแบบอ่ะโอเคถ้าในเรื่องของของของความรู้สึกผิดเนี่ยมันกินใจนะตั้งใจที่จะฆ่าใครสักคนแล้วมันส่งผลกระทบต่ออีกคนหนึ่งเนี่ยแล้วเขาดันรอดมาได้โดยที่ไม่ปกติหรือไม่ครบสามสิบสองเนี่ยอ่าโอเคอันนี้สะเทือนใจอันนี้ผมเข้าใจได้แต่แบบว่าเฮ้ยมึงมึงก็ต้องแยกอะระหว่าง ระหว่างคิวบูการต่อสู้แล้วก็เหตุผล ซึ่งมันมันไม่สุดอ่ะเออ Taskmaster ตัวนี้แม่งไม่สุดอ่ะเออคือคือมันก็ไม่ใช่ว่าตัวนี้ตัวเดียวนะผมก็จะบอกว่ามันมีอีกค่อนข้างเยอะอะที่ว่ามันดูแล้วมันไม่สุดจริงๆอะครับผมต้องขอพูดอย่างนี้เนาะในเรื่องของบทละครที่ว่าจะเล่นประเด็นเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่ได้สุดอะไรมากมายขนาดนั้นนะสำหรับผมอะมันก็ดูเหมือนว่ามันดูแบบเออโอเคมันเป็นการเสแสร้งนะที่ว่าจะต้องทำภารกิจแต่แบบสุดท้ายก็คือเหมือนเป็นการเป็นการหลอกตัวเองอะครับว่าเฮ้ยแม่งมีความสุขแล้วมันก็มีความสุขกันจริงๆไอ้ประเด็นเนี้ยผมเข้าใจผมเข้าใจในเรื่องของของเด็กสองคนที่เติบโตมาแล้วอยากจะมีครอบครัวถูกไหมแล้วก็ได้มีช่วงเวลาสามปีในการเป็นครอบครัวนั้นน่ะอันนี้ผมเข้าใจเว้ยแต่ว่าคือแม่งแบบจะมาขยี้ขยี้แล้วแบบขยี้ให้พวกเราอินให้ได้อะซึ่งมันแบบมันเหมือนเป็นการยัดเยียดให้เราอินตามมันอะซึ่งผมไม่อินอะทั้งๆที่ผมเป็นคนที่อินอะไรค่อนข้างง่ายนะอันนี้อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของกันและกันก็ไม่มีอะไรก็วันนี้ก็จะแค่มาบ่นว่าโอ้โหแม่ง หนังเรื่อง Black Widow ถามว่าเต็มสิบผมให้เท่าไหร่ผมให้แค่แค่หกอ่ะ เออตัดไอ้เหี้ย Taskmaster นี่ออกอ่ะผมจะให้แม่งแปดเลยคือไม่ต้องมีก็ได้อ่ะคือ Black Widow อ่ะเจอแค่รุ่นน้องหรือรุ่นหลังๆอะครับที่ถูกที่ถูกฝังชิปเอ้ยไม่ใช่ที่ถูกฝังด้วยด้วยเคมีอะครับแค่นั้นอ่ะเออแม่งก็แม่งก็ไม่เหลือแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้อ่ะตัวเนี้ย อ่าโอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดให้คุณผู้ชมที่หรือใครก็ตามอะครับที่ที่เข้ามาดูนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการรีวิวนะครับ ซึ่งเป็นความคิดส่วนบุคคลนะ แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งถ้าใครที่มีข้อเสนอตรงไหนนะครับ หรือว่าอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Black Widow นะครับ ก็สามารถพิมพ์กันมาที่คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็เราก็ถือว่าเป็นการเปิดเรื่องพูดคุยกันเนาะ โอเคครับ วันนี้ทาง TalelinkStory ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ